ใกล้โพดบ่
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมครับ วันนี้เราจะมาต่อกันด้วย การเทเรซิน ลงบล็อก ลงแม่พิมพ์เนี่ยครับ ไม่มีการตัดต่อไม่มีสคริปต์ เรามาดูด้วยกัน นะครับ เข้ามาเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ ไม่มีการตัดต่อนะฮะ ดูพร้อมๆกันไปเลยนะครับ ว่า บล็อกที่ทำออกมาแล้วนี่ นี่นะฮะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อาจารย์ธนิพัฒน์ชินอ่อน อาจารย์ผู้สอนผมมานะครับ เพื่อนบอกแม่พิมพ์เป็นแบบไหนหล่อออกมาได้แบบนั้นครับผม ทำไมแม่พิมพ์ต้องเป็นแบบนี้ ก็ง่ายในการแกะ เวลาเราจะเท ชิ้นงานชิ้นต่อไปนะครับ เราก็ใช้ยางวงนะฮะ รัด แค่นี้ ได้แล้วครับ ผมจะทำ คลิปยาวคลิปเดียว รู้เรื่องทุกขั้นตอนนะครับ อ่ะ ยังมีอีกนะฮะ อันนี้คงจะเป็นไอ้ตัวกลมๆนี้นะฮะ เรามาดูพร้อมๆกันครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ครับผมครับ อาจารย์ธนิพัฒน์ชินอ่อนผู้สอนผมมานะครับ เพื่อนบอกแม่พิมพ์เป็นแบบไหนหล่อออกมาก็ได้แบบนั้นครับ เวลาจะเท เราก็ใช้ยาง ใช้ยาง รัดแค่นี้ได้แล้วครับ อันนี้ ก็คือทำเป็นอย่างเดียว เราก็สามารถขอบคุณไปเลยครับ เรา ทำเป็นแค่อย่างเดียว ก็เอามาต่อยอด ต่อยอด ทำหลายๆอย่างนะครับ องค์น้อยองค์เงินองค์ทองครับ <laughs> อันนี้ตอไม้เดิมทีเป็นกระถาง
ถึงขั้น
แต่ผมก็จะเอามาดัดแปลง
ถึงขั้น
ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะฮะ อันนี้ก็เป็นกระถาง ปลูกพวกกระบองเพชรนะฮะเล็กๆ เจาะรูก็ได้ครับ ไม่เจาะรูก็ได้ กระบองเพชรไม่ต้องการน้ำเยอะนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะมาผสมเรซินเทให้พี่น้องดูครับผม เอ่อ อันนี้คือเรซินนะครับ ซื้อมาจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ เรซินที่ผสมแล้วจะเป็นสีชมพูครับ อันนี้ผงทันค่ำบอท่านคำผงทันค่ำครับผม พี่หานมาทายให้น้องดูทายข้าวเดียว อย่าเอามือไปเจาะ เอ้ยอย่าเอามือไปจับหน้าจอมันเด้ออย่าเอามือจับหน้าจอ เดี๋ยวมันสิหายอีก ยกขึ้นมาทั้งขามันน่ะทายเลยครับนี่ เออเราจะอย่าเอามือไปใส่อย่าเอามือไปใส่หน้าจอมัน เรซินกับผงทันข้ามนะครับ
มีอัตราส่วน
อันนี้เหลือ อันนี้เหลือ
มีอัตราส่วนบ่
อัตราส่วนกับซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวยังไม่ถึงใส่ละไม่คนงานท้ายไว้ท้ายไว้บ่โดนบ่โดน ไม่นาน อัตราส่วนมันมี แต่ผมไม่ใช้อัตราส่วน คือกะเอาเลยครับ ตามประสบการณ์ครับผม ตามประสบการณ์ อันนี้เหลือนิดหน่อย คนผงทันค่ำให้เข้ากันกับเรซินครับเฮ็ดเอาแบบง่ายๆบ้านๆเฮ็ดออกมาแล้วมันกับได้ผลลัพธ์อันเดียวกันครับบ่แม่นว่าหัวล้านลืนคู่นะครับ คือทำตามประสบการณ์ทำเอาใช้สว่านมาหมุนตืดอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่ทำอย่างนี้ได้ไหม ได้คือกันครับ ที่ทำให้ดูตอนแรกเมื่อกี้ก็คือการถอดออกจากนี่ครับคือเราเทเสร็จแล้ว กระถางใบนี้เนี่ย ผมซื้อมาหกสิบบาท มาทำบล็อกเอง เทเองหล่อเอง ว่าจะเอาดัดแปลงทำเป็นที่ใส่ทิชชู่ที่ร้านนะฮะ <coughs> เออผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ
อืม
อ๋อยังอยู่คือเก่ายังไงคือเก่า
ต่อต่อต่อ
ครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับฝากกด
เอ่อ
Subscribe กดติดตามนะครับ
ไอ้นุชโทรมา
ฮะ
นุช
อืมช่างเขา ไอ ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับ มีแนวทางหวยรัฐบาล ลาว มีสาระบางทีก็มีบันเทิงนะครับบางทีก็มีท่องเที่ยวนะครับ เอ่อสาระที่ว่านี่ จะเป็น หลายๆอย่างครับผมครับ สมุนไพรตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยบอกมาเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างนี้ก็มีนะครับ คือ
เออยามเม่มปากยามเม่มปาก
ไอ้เบิ่งดูน้องอยู่ในกล่องบ่
อยู่
น้องกำลังคิดอยู่ว่าสิบอกอีหยัง ลืมไปแล้ว
โอ้ย เอา
ไม่มีสคริปต์ครับคลิปสดไม่มีตัดต่อ น้ำยาเล่งอยู่ไหนล่ะ เอาโฟกัสเข้ามาพี่ฮัน อันนี้ คือ ถามหาอัตราส่วนเลยครับเมื่อกี้เรซิน ครึ่งอันนี้นะฮะ แล้วผงทันข้ามเนี่ย เอ่อเกือบเต็มกระป๋องแค่นี้นะครับ
โทรมา
ก็ประมาณแค่นี้ แต่อันนั้นมันไม่ใช่ประเด็น
โทรมาอีกแล้ว
โทรมากับรับประเด็นคือ เอาผงทันข้าม กับเรซินข้นผสมเข้ากันดีๆแล้วก็ ตัวเร่งครับต้องใส่ตัวเร่งครับถ้าไม่มีตัวเร่งแข็ง ไม่แห้งครับ อันนี้ก็ใส่ครึ่งฝา ครึ่งฝา ฝาเป๊ปซี่เป็นพลาสติกครับเนี่ย ใส่แค่นี้ก็พอครับ ฟึบ แล้วเราก็ปิดไว้ครับ เล็กๆก็ทำครับกองมาพี่หานกองมา กองมา ใหญ่ๆเราก็ทำครับ ใหญ่ๆเราก็ทำนะครับ มามาเนี่ย เอออันนี้อันนี้โอ่งนะครับโอ่งเงินโอ่งทองอันนี้กระถาง กระถางที่เป็นรูปตอไม้เมื่อกี้ยังไม่แห้งดีฮะยังไม่แกะครับ อันนี้ เออ
หน้าบัน
หน้าบัน ครับผม มาพี่หานห้อง ห้องสิคนคนคนแล้วห้องสิผสมเท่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  แม่พิมพ์เป็นแบบไหน ทำบล็อกออกมา แล้วก็เทลงไป แม่พิมพ์เป็นแบบไหนหล่อออกมาก็เป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้เหลือนิดหน่อย บ่เป็นหยังเราก็เอาไปใส่แบบอื่น คนน้ำยาตัวเร่งให้เข้ากัน กับเรซินนะครับ คนเสร็จแล้วครับ บล็อก ฟืบ เทลงไปสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ เทลงไปสักหน่อยหนึ่งก่อน แล้วเราก็ แล้วเราก็มายอกนะครับยอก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  ยอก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 คือไล่ฟองอากาศที่อยู่ข้างล่างนะครับ ไล่ฟองอากาศนะครับให้เขาแกบให้เขาสนิทนะฮะ คือข้างล่างเขาจะได้ สนิท หมายถึงไม่มีฟองอากาศนะฮะเขาจะได้เนียนเรียบนะครับ เอาไล่ฟองอากาศเสร็จแล้วเราก็ ยาว ยาวยาวยาวละว่ายาวยาวละว่ายาวยาวเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ <laughs> อันนี้น้องใส่โอ่ง แต่โอ่งบ่ทายมันสิโดน นี่นะครับ รอให้แห้งครับทีนี้ พอแห้งแล้ว พอแห้งแล้ว เราก็มาแกะ แกะเหมือนตอนที่ผมแกะให้ดูตอนต้นคลิปครับผม แม่พิมพ์เป็นแบบไหนหล่อออกมาก็เป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้น้องจะไปรอโอ่งหน่อยแต่โอ่งหน่อยพอไทยมันสิโดน อืม บล็อกนี่นะฮะ สามารถหล่อได้หลายอย่างนะครับ เอาซีหล่อซีเมนต์ก็ได้นะครับนี่ผม เสร็จจากตรงนี้เนี่ยผมก็จะเก็บกลับร้านนะฮะ แล้วผมก็จะเอาบล็อกพวกนี้ ไปหล่อปูนเป็นกระถาง เป็นกระถาง ปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆต้นทุนจะต่ำครับ ปูนถุงหนึ่งเนี่ยหล่อนี้ได้สองสามร้อยลูก ปูนถุงหนึ่งเนี่ย หล่อนี้ได้สองสามร้อยอันเพราะว่า ใช้ได้เพราะว่าใช้ปูนแค่นิดเดียวนะฮะ แล้วการทำจะอธิบายนิดนึง ทรายละเอียด ผสมกับปูนปูนเราก็ใช้เป็นปูนปอร์ตแลนด์ เพื่อที่เขาจะมีคุณคุณสมบัติพิเศษสองอย่างคือหนึ่งแห้งเร็วสอง แข็ง ครับผมทรายละเอียด เพราะทำไมต้องใช้ทรายละเอียดเพราะว่าทรายละเอียดเขาจะเข้าตามซอกตามมุมของลวดลายของแม่แบบได้ดีครับผม เอา เสร็จแล้วครับอันนี้ขอบคุณหลายๆครับ กดปิดตัวพี่หาน
ไปที่ไหนก็นี่ตัวมันหนึ่ง งั้นไปต่อตอน
บ่แมน
มันนึงมันอยู่แล้วไหม
เอาติ